โอ้โห ดูฮะกล้วยไม้ช้างกระกอนี้แบบใหญ่มากๆนะ ที่ บ้านพี่สาวของน้าเล็กนะผูกเกาะกับต้นมะขามต้นใหญ่เลยนะ แต่ว่า เห็นไหมฮะ ตรงนี้ มันโดนแสงยามเช้านะ สวยงาม แต่ว่า โซนนี้ที่มันแตกแยกออกมาแล้วมัน ไม่ได้รับแสงการเจริญเติบโตไม่ดีนะเดี๋ยวน้าเล็กจะ ย้าย ที่อยู่ตรงนี้ ไปเกาะที่อื่น
ช่องจินตนัยสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะน้าเล็กก็มาอยู่ที่บ้านพี่สาวที่บ้านตะเคียนนะ ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ พามาดูกล้วยไม้ ที่ชื่อว่าช้างกระนะเป็น ช้างกระที่แบบโหใหญ่มากเนี่ย แต่ละใบเขาเนี่ยยาวเป็นฟุตเลย นะ ใหญ่จริงและออกดอกให้ชมทุกปี นะ แต่ว่า วันนี้น้าเล็กจะมาย้ายให้ กอย้ายกอเขานะ คือกอนี้ไม่ได้ย้ายนะเพราะว่ามันสวยแล้ว แต่ กอนี้ มันอยู่มุมอับนะเนี่ยไม่ได้รับแสง มันก็จะไม่สวยเห็นไหมนี่ เนี่ยใบเห็นไหมฮะใบมัน งอมัน ย้วยนะไม่แข็งแรงนะ เนี่ยใบที่เกิดมาใหม่เห็นไหมเนี่ย แตกหน่อขึ้นมาใหม่ก็ไม่สวย เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายออกนะไปเกาะที่อื่นที่มันได้รับแสงดีๆนะ เนี่ยอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย <laughs> เนี่ยตามนิสัยของน้าเล็กก็คือชอบเรื่องของกล้วยไม้เพราะฉะนั้น เรามีความรู้พวกนี้เราก็สามารถที่จะ แต่งให้เขานะจัดให้เขาได้ เดี๋ยวลุยกัน ที่น้าเล็ก ตัดออกมาก็ถือว่าเป็นกอใหญ่มากเลยมีหลายต้นมาก เนี่ย เราจะไม่ให้เขาช้ำนะ ดูรากของเขาก็ยังอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาไปผูกเกาะนะโซนนี้นี่โซนที่เราจะเกาะคือตรงง่ามตรงนี้ ก็เป็นโซนที่ได้รับแสงยามเช้าพอดีนะเขาถึงจะเจริญเติบโตได้แล้วแข็งแรงนะ แล้วก็จะออกดอกสวยๆส่วนกอนี้ เนี่ยยังสวยอยู่นะแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมนะ เนี่ยส่วนที่ตัดออกตรงนี้เนี่ยมันอยู่ทางทิศตะวันตกมันไม่ได้รับแสง เห็นไหมฮะ ตรงนี้ไม่ได้รับแสงมันก็จะไม่เจริญเติบโตหรือว่า โตแต่ไม่แข็งแรงนะมันจะย้วยนะ เดี๋ยวน้าเล็กก็จะผูกเกาะกัน ในที่สุดน้าเล็กก็ ย้ายมาผูกเกาะกันแล้วนะ นี่ฮะ สูงกว่าเดิมนะประมาณสัก1 เมตรนะเนี่ยฮะกอเดิมยังอยู่ เพราะว่า มันสวยแล้วเราไม่ต้องการที่จะ ไปย้ายนะ แต่ว่า เห็นไหมฮะเราสังเกตใบเนี้ย ใบจะเขียวเข้มมากเลยเพราะว่า เขาได้รับแสงน้อย ใบจะเขียวเข้มแล้วก็ไม่แข็งแรงเห็นไหม อ่อน ย้วยเนี่ยเห็นไหมใบเนี่ยงองิกเลย ไม่มีที่จะไปนะก็เลย ต้องย้ายนะ เดี๋ยวต่อไปเขาจะ ถือว่า เป็นกอใหญ่ที่ออกดอกสวยงามนะรอปีหน้านะรอ ประมาณ ธันวามกรานะ รับรองว่าได้ออกสวยงามแน่นอน ก็จะออกดอกช่อสวยๆแข่งกับ ข้างล่างเนี่ยนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กุหลาบนะตระกูลกุหลาบกระเป๋าเปิดกระเป๋าปิดแต่ไม่รู้ว่า กระเป๋าเปิดหรือกระเป๋าปิดนะต้องคอยดูกัน นะแล้วก็ย้ายขึ้นมาผูกเกาะตรงนี้เหมือนกัน ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็แค่ ใช้ เชือกคล้องนะไม่ได้ให้ไป ทำลายอะไรของลำต้นเขาเลยนะ เชือกคล้องแล้วก็เอามาผูก นี่ น้าเล็กเอาตอกตะปูแล้วก็เอาเชือกคล้องมาผูกฝั่งนี้ นะรั้งไว้ให้เขาอยู่ ซึ่ง ตรงนี้น้าเล็กก็ไม่ได้ผูกไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไปตียึดไม่ได้ไปรัดอะไรไม่ได้ใช้กาบมะพร้าวอะไรเลยนะเพราะว่า เรารอรากของเขาเนี่ย รากพวกเนี่ย มันก็จะแตกรากใหม่ออกมาเกาะยึดกับ ลำต้นของต้นมะขามเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะอยู่ได้ ด้วยตัวเขาเอง โดยไม่ต้องไปสนใจไอ้ที่ผูกยึดไว้ข้างหลังนะ แต่คงต้องใช้เวลาพอสมควรอาจจะ 3-4 เดือน 5 เดือนนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามา ย้ายการผูกเกาะ ตำแหน่งที่เหมาะสมของกล้วยไม้ช้างกระนะกอใหญ่ๆที่บ้านพี่สาวของน้าเล็กที่บ้านตะเคียน ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผมสวัสดีครับ